หลังเลิกเรียนนะโรงพยาบาลโค่ายายเนี่ยมาโรงพยาบาลเรื่กำลังีบจอาญาให้ไงค่ะค่ะเดี๋ยวกลับไปค่ะอ้าวให้คุณน้าพิ็นสียี่มาโดนประพลแม่ของต้นกล้าถูกรถชนคนขับหนีไปแล้วรีบบอกต้นกล้าด้วยฮะอะไรนะเดี๋ยวค่อยถามบอกให้ต้นกล้ารีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยงานค่อยทำได้ได้ได้จุดเกิดเหตุ

เป็นญาติของคนไข้เคสโดนรถชนหรือเปล่าคะใช่ครับแม่ผมเป็นยังไงบ้างครับคนซีดีสแกนของคนไข้มีอาการเสียเลือดค่อนข้างมากเดี๋ยวหมอต้องทําการผ่าตัดแต่อยากแนะนําให้ทางญาติทําทใจดีๆไว้นะคะเพราะว่าผู้ป่วยที่ต้องการผ่าตัดต้องใช้เลือดเป็นจํานวนมากตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีเลือดสำรองไม่เพียงพอหมายความว่ายังไงครับคุณหมอถ้าเลือดไม่เพียงพอต้องเลื่อนการผ่าตัดออกไปก่อนนะคะอาจทําให้คนไข้เสียชีวิตได้หมอขอตัวก่อนนะคะ ไม่เป็นไรนะต้นกล้าเดี๋ยวเราช่วยกันหาวิธีแก้ไขกันอ๋อเราโพสล,ลงโซเชียลไงเดี๋ยวก็จะมีคนช่วยแชร์ช่วยกดอไลไ์กันอาจจะเป็นวิธีที่ดีก็ได้นะง่ายนะไปกันเถอะ ทำไมครูคดูห่วงไอ้กล้าเด็กๆจังเลยวะเพราะไม่มีอะไรหรอกมัง้งแกก็คงห่วงตารภปษาวครูนั่นแหละแต่แกห่วงไอ้กล้าเหมือนเป็นลูกชายกแกเลยนะเวื่อนใช่เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันพราะแกคิดมากนะหยิบเอาของให้มันเร็นเถอะไป บทสรุปจะเป็นอย่างไรแม่ของต้นกล้าจะรอดหรือไม่ติดตามชมอีพีสุดท้ายนะครับ